Vigo เพื่อนแท้ที่จะพาคุณไปไกลๆอันนี้ไม่ได้โฆษณารถยนต์ Vigo นะครับแต่กำลังหมายถึงการขับรถในระยะทางยาวๆที่ไปไกลๆปกติเขาจะแนะนำนะครับว่าไม่ควรขับไปคนเดียวเพราะว่าควรจะมีเพื่อนร่วมทางไปด้วยความเหนื่อยล้าความชาชินกับสภาวะการเดิมๆนะอาจจะทำให้ประสิทธิภาพในการขับขี่ลดลงนะคุณก็จะหลุดง่วงนั่นเองนะครับนักพัฒนาจึงออกแบบเพื่อนแท้ที่จะไปกับเราไกลๆชื่อว่า Vigo ย้ำไม่ใช่รถกระบะ
<chuckles>
ถึงแม้จะบอกว่าเป็นเพื่อนนะครับมันไม่ได้นั่งข้างๆเราหรอกครับมันมีลักษณะคล้ายๆกับหูฟังบลูทูธนะครับที่เกี่ยวหูเราอยู่ ในภาพเลยนะครับเกี่ยวไว้ทำไมครับมันจะเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนของเราด้วยบลูทูธแต่เจ้า
อืม
Vigo เนี่ยไม่ได้ใช้ในการโทรศัพท์หรือฟังเพลง Vigo จะคอยตรวจสอบปฏิกิริยาตอบสนองของเราว่าคุณยังรู้สึกดีอยู่ไหมยังตอบสนองได้เร็วไหมมีการเคลื่อนไหวของร่างกายสายตาคุณมองอยู่ตรงไหน
อืม
ตรวจสอบว่าเราหลับหรือเปล่านั่นแหละนะครับจากนั้นจะส่งไปประมวลผลกับสมาร์ทโฟนของเรานะครับเพื่อที่จะแสดงเป็น
อืม ฮะ
เกจนะวัดพลังงานนะครับ ยามใดก็ตามที่พลังงานเราลดลงอยู่ในระดับน่าเป็นห่วง Vigo จะสั่นจะร้องจะเตือนให้เราตื่น ปลุกเราว่าไงง่ายๆไม่มีเท่านี้นะครับการปลุกหลายครั้งแล้วยังไม่ดีขึ้น Vigo จะแนะนำเกมบังคับให้เราพักนะก็คือแนะนำเกมบังคับให้เราพักก็คือแทนที่จะขับต่อให้หยุดเลยแหมเพื่อนขนาดเล็กขนาดนี้นะครับจะให้ดีบริษัทไหนผลิตออกมาเป็นรูปแบบตุ๊กตาหน้ารถสาวสวยเซ็กซี่น่าจะดีกว่าไอ้บลูทูธมาเกี่ยวหูแบบนี้นะเนี่ย